กลิ่นที่สะท้อนถึงความนอกกรอบและสายน้ำที่ไม่ไหลย้อนกลับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวน้ำหอมจากค่าย Vive Perfume นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะมาในคอลเลกชันของ Alchemist Collection นะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 4 กลิ่นด้วยกัน แต่วันนี้นะครับขอรีวิว 2 กลิ่นนะครับ เป็นกลิ่นโทนเดียวกันเลย คือเป็นกลิ่นโทนที่มีความสบายๆนะครับ ใช้งานง่ายๆ แล้วก็ให้รำลึกถึงในเรื่องของธรรมชาติสายน้ำนะครับ แล้วก็เรื่องของความอิสระอะไรประมาณนี้นะครับ คือกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างจะดูเป็นอะไรที่สบายๆ ใช้ในวันสบายๆ พักผ่อนชิลๆอะไรได้อย่างดีเลยนะครับ ซึ่ง 2 กลิ่นนี้ก็คือ Borderless นะครับ ส่วนอีกกลิ่นหนึ่งเนี่ยก็คือกลิ่น Indigoskin นั่นเองครับ Borderless นะครับกับ Indigoskin ก็เป็นของ Vive Perfume ใช่ไหมครับ ก็คนปรุงก็คือคุณเพชรนะครับ เจ้าของแบรนด์เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี Inspirer เป็นคุณทิมนะครับเบอร์เนอร์ลีนะครับ ก็เป็นกลิ่นที่นะครับให้แรงบันดาลใจมาจากประสบการณ์ชีวิตอะไรบางอย่างประมาณนี้นะ อย่างเช่น Borderless เนี่ยเขาก็จะเป็น EDP นะครับ Borderless นะครับมีคำบรรยายในโทนกลิ่นของเขาว่า ยามที่ฉันอยู่ใกล้กับสิ่งที่ฉันเลือกแล้วอย่างเต็มใจ นั่นแหละคือที่ที่ฉันพบว่าขอบเขตของโลกนั้นมันได้เลือนหายไปช้าๆนะครับ ซึ่งขวดนี้นะครับก็จะสามารถหาดูได้ในตัวผลิตภัณฑ์หรือไม่ก็ตัวไวออลที่เขาให้มาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ Borderless นะก็เป็นอะไรที่แสดงถึงความอิสระนะครับ ความไร้ขอบเขต ความไม่มีกรอบนั่นเองนะ ตัวกลิ่นนะครับ top note จะเป็นเกรปฟรุตนะครับ Mandarin Orange นะครับ หรือว่าส้มแมนดารินนะครับ Sea Air นะครับ หรืออากาศริมทะเล Fresh Marine นะครับ หรือว่าน้ำที่สดชื่นนั่นเองนะครับ Sea Salt หรือเกลือสมุทรครับ Middle Note จะเป็น Rose Damascena นะครับ หรือว่า Damask Rose นั่นเองนะครับ แล้วก็ Osmanthus นะครับ และ Clary Sage ส่วน Base Note เนี่ยเขาจะเป็น White Woody นะครับ Musk และ Amber ครับ กลิ่นนะครับเป็นกลิ่นที่ออกเป็นอะไรใสๆนะ คือการ test ของผมเนี่ย คือ test ใช้อยู่วัน 2 วันนะครับ ก็จะมีความรู้สึกว่ากลิ่นของตัวเนี้ยเป็นกลิ่นที่คล้ายกับแบรนด์ดังๆอยู่แบรนด์นึงนะนั่นก็คือ Byredo นะครับ หรือไม่ก็อีกแบรนด์นึงก็จะเป็น Creed แต่ว่าผมว่าน่าจะเหมือนกับ Byredo กับ Replica มากกว่านะ คือลักษณะของกลิ่นเนี่ยจะดูเป็นอะไรที่เหมือนกับให้บรรยากาศเนาะ ฉีดออกมานะครับ กลิ่นนี้จะเป็นกลิ่นที่มีความเป็นส้มแมนดารินใสๆนะครับ อมหวานเบาๆ และกลิ่นเกรปฟรุตที่สดชื่นมากๆนะครับ ตามมาด้วยกลิ่นที่แบบเป็นกลิ่นกุหลาบชัดๆนะครับ แต่มีความ amberic เบาๆ เป็นกลิ่นที่มีทั้งความอบอุ่นนะครับ มีทั้งความ floral มีทั้งความสดชื่นของ citrus แล้วก็จะเป็นกลิ่นที่พูดถึงตัวเนื้อกลิ่นนะไม่ได้มีความหนาแน่นมากนักนะครับ คือเวลาฉีดเนี่ย ถ้าเราดมที่ผิวนะ มันจะให้ความรู้สึกเป็นกลิ่นที่ floral มีความ amber แล้วก็จะมีกลิ่นที่โชยๆมาเป็นกลิ่นของแบบเกรปฟรุตเบาๆนะครับ แต่ว่าพอกลิ่น stable แล้วเนี่ย กลิ่นนี้จะให้ความรู้สึกเหมือนอากาศริมทะเลหรือว่า เป็นกลิ่นเหมือนกับเป็นลมเบาๆอะครับเป็นลมเบาๆแล้วก็มีความเป็นกลิ่นของเกลือทะเลเบาๆนะคือเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกที่แบบดูสดชื่นแล้วก็เป็นอะไรที่เหมือนกับ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเหมือนไม่มีกลิ่นนะแต่ว่าผมให้ความรู้สึกว่ากลิ่นนี้มันจะเป็นกลิ่นที่คล้ายๆกับเป็นความรู้สึกที่มีความเป็นอากาศบางๆเหมือนกับ Elysium ตอนที่มันยังไม่ได้กลิ่นอ่ะคือประมาณนั้นนะครับคือเป็นกลิ่นที่ดู clean นะครับใสๆแล้วก็เป็น skin scent ที่แบบว่าหอมมากๆนะครับคือตัวกลิ่นเนี่ยจะกระจายตัวอย่างนี้นะครับประมาณ 1-2 ชั่วโมงเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะดมได้ชัดเจนแต่พอประมาณชั่วโมงที่3ไปแล้วเนี่ยกลิ่นของเขาจะเป็นอะไรที่แบบเหมือนกับ กระจายตัวประมาณ1ฝ่ามืออย่างนี้นะครับแต่ว่าติดผิวไปนานมากๆนะคือเหมือนเป็น skin scent ที่แบบเหมือนปรับให้ผิวเราเป็นกลิ่นนั้นไปเลยนะครับคือดมแบบเนี้ยจะได้กลิ่นชัดเจนเลยนะครับเป็นกลิ่นที่แบบมีกุหลาบมี เกรปฟรุตบางๆมีกลิ่นที่เป็น woody สะอาดๆนะครับใสๆเลยแล้วก็มีกลิ่นที่คล้ายๆกับกลิ่นของน้ำอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าให้ความรู้สึก clean และผ่อนคลายมากๆนะสำหรับตัวกลิ่นแต่ว่าถ้าจะหวังให้กลิ่นเขาแบบว่าลอยตัวแบบ ได้กลิ่นฟุ้งกระจายทั่วไปอะไรอย่างนี้อาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนิดนึงอาจจะเหมือนกับคนอื่นอาจจะได้กลิ่นเราแต่เราไม่ได้กลิ่นตัวเองอะไรประมาณนี้คือถ้าเกิดว่าผมฉีดตรงนี้ครับตรงมือนะแล้วก็ดมเนี่ย ผมจะได้กลิ่นอย่างเงี้ยบางๆตลอดเวลาเลยแต่ถ้าเกิดว่าฉีดกับตัวเองบางทีรู้สึกไม่ได้กลิ่นคือมันอาจจะเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนกับใช้ให้เพื่อเป็นกลิ่นที่สร้างบรรยากาศนะครับคือแนวมันจะคล้ายๆกับ Byredo เนาะหรือว่า Replica นะใครที่ชอบน้ำหอมสไตล์ Byredo หรือ Replica เนี่ยน่าจะชอบกลิ่นนี้นะครับคือจะเป็นสไตล์ที่แบบไม่ได้ attack รุนแรงไม่ได้ยั่วยวนอะไรมากมายอะไรอย่างนี้นะแต่เป็นกลิ่นที่แบบสร้างบรรยากาศได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวกลิ่นเนาะความคงทนเนี่ยก็ทั้งวันนะครับตัวนี้นะครับติดทั้งวันเลยแต่เป็น skin scent นะครับเป็นลักษณะ skin scent ที่บางๆนะ คะแนนของกลิ่นนี้นะครับผมให้อยู่ที่8คะแนนนะครับก็เป็นกลิ่นที่ให้ความ smooth มีความ complex มากๆคือมันจะ well blend มากๆอ่ะคือกลิ่นเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรโดดนะเป็นกลิ่นที่นวลๆนัวๆนะครับแล้วก็มีความแบบ complex อ่ะคือดมปุ๊บเนี่ย ไม่ได้แยกกลิ่นได้ทันทีบางครั้งจะรู้สึกเหมือนกับเป็นแบบ เป็นกลิ่นดอกไม้อะไรสักอย่างหนึ่งกุหลาบก็ไม่ใช่แต่ก็มีความหวานบางๆนะครับของ osmanthus อะไรประมาณนี้แล้วก็มีกลิ่นแบบ เดี๋ยวก็สมุนไพรบางครั้งก็จะรู้สึกเป็น woody แล้วก็ amber นวลแต่บางทีก็รู้สึกว่าเป็นกลิ่นแห้งๆ ก็เลยมันทำให้รู้สึกว่ากลิ่นนี้ค่อนข้าง complex แต่ใช้งานง่ายครับเข้าใจง่ายๆคือเป็นกลิ่นที่แบบว่าไม่ได้ complex แล้วใช้งานยากแต่อย่างใดนะแล้วก็ เป็นกลิ่นที่มีความแบบว่า ให้ความรู้สึกดีทุกครั้งที่ดมนะครับกลิ่นนี้นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ผมว่าน่าติดตามมากๆสำหรับน้ำหอมแบรนด์ไทยแบรนด์นี้นะครับทีนี้เรามาต่อกันในกลิ่นหนึ่งดีกว่าครับกับกลิ่นที่ชื่อว่า Indigoskin ครับ Indigoskin นะครับกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึก เหมือนกับเป็นกลิ่นที่จะเป็นแนวที่สดชื่นมากขึ้นนะครับ คือคอนเซปต์ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเป็น Time is like a river นะครับ คือเป็นอะไรที่เหมือนสายน้ำที่ไหลแล้วไม่ย้อนกลับมา คุณจะไม่มีทางไปสัมผัสน้ำในตัวเดิมได้ ก็หมายความว่าทุกครั้งที่คุณเอามือเนี่ยไปสัมผัสน้ำนะครับ มันจะไม่ใช่น้ำสายเดิมหรือน้ำโมเลกุลเดิมนั่นเอง เพราะว่ามันไหลไปแล้วมันไม่ย้อนกลับนั่นเองครับ นี่คือคอนเซปต์ของกลิ่นนี้นะครับ ก็ top note นะครับจะเป็นส้มยูสุนะครับ แล้วก็เบอร์กามอตครับ ส่วน middle note จะเป็น ocean note นะครับ แล้วก็ base note เนี่ยจะเป็น cotton หรือว่าสำลีนั่นเองนะครับ แล้วก็มัสนะครับ กลิ่นนะครับเปิดปุ๊บ อันนี้จะต้องบอกว่าตัวเนื้อกลิ่นชัดเจนกว่าตัวที่เป็นBorderless มากๆนะ คือกลิ่นเนี้ยยูสุชัดมากนะครับ เปิดปุ๊บนี่คือสดชื่นมากนะครับ เป็นยูสุที่แบบมีความหวานอมเปรี้ยว มีความแบบเป็นเบอร์กามอตที่แอบมีความขมบางๆครับ คือเหมือนเป็นเปลือกของมะกรูดนะครับ นิดนึงนะ แล้วก็ตามมาด้วยกลิ่นที่แบบ เป็น ocean note ที่แบบไม่คาวอ่ะ เป็น ocean note ที่มีความรู้สึกว่าเป็นทะเล แต่ว่ามีความแบบไม่คาวเนาะ แล้วก็ไม่เค็มด้วย คือไม่คาวไม่เค็มนะครับ แต่ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นน้ำทะเลที่มีความแอบแบบ มีความยังไงดีอะ คือมันเป็นเหมือนน้ำทะเลที่แบบว่าอยู่ริมชายหาดที่มันยังไม่ได้แบบว่ามีฟองมากนักอะไรอย่างเงี้ยครับ คือ อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน คือมันเป็นลักษณะของกลิ่น aquatic ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ประกอบกับกลิ่นที่มันอมขมเบาๆเนี่ยมันก็ให้ความรู้สึกเหมือนแบบมันสดชื่นแล้วมันเคลียร์จมูกมากๆนะครับ แล้วก็กลิ่นเนี่ย พอผ่านไปสักพักนะครับ ตัวยูสุจะเริ่มบางลงไป แล้วก็จะได้กลิ่น นวลๆบางอย่างนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ คือกลิ่น cotton ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ากลิ่นมันเป็นยังไงเนาะ มันอาจจะเหมือนผ้าก็ได้นะ แต่ความรู้สึกผมเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้รู้สึกเหมือนผ้านะ มันให้ความรู้สึกเหมือนกับเป็นวัตถุอะไรสักอย่างที่มีความแบบ นวลๆอะ นวลๆฟูๆอะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรเนาะ แล้วก็มัสเนาะ ซึ่งเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างดีมากๆครับ กลิ่นนี้จะค่อนข้างชัดเจนนะครับ เป็นกลิ่นที่กระจายตัวพอๆกันกับกลิ่นที่เป็น Borderless เลย แต่ว่าประเด็นคือตัวกลิ่นของเขาที่เป็นกลิ่นผิวนะ เป็นกลิ่นที่สดชื่นมากๆครับ คือเป็นกลิ่นที่ออกหวานอมเปรี้ยว เป็นกลิ่นยูสุชัดเจนมากๆ คือถ้าเทียบกับตัว Borderless เนี่ย Borderless เวลาดมผิวนะ มันจะให้ความรู้สึกที่เป็นแบบ เหมือนกลิ่นของมัสผสมกับดอกกุหลาบนวลๆ แล้วก็เป็นกลิ่นแบบ นวลๆน่ะ คือนวลๆเรียบๆนะครับ จืดๆนิดนึงอะไรประมาณนี้ แต่ว่ากลิ่นของ Indigoskin เนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบว่ามีความอมเปรี้ยวอมหวานแบบชัดเจนมากๆ แล้วก็สดชื่นมากๆครับ คือผมฉีดเนี่ยจะบอกว่าฉีดทั้งผ้าฉีดทั้งเสื้อนะ มีความรู้สึกว่ามันโอเคมากๆเลย แต่ว่ากลิ่นนี้ผมแนะนำให้ฉีดบนตัวมากกว่าบนผ้า เพราะว่าบนตัวกลิ่นดีมากๆครับ ไม่มีความโดดเด้งอะไรเลย คือบนผ้าเนี่ยบางทีกลิ่นจะแอบกระด้างกระด้างนิดนึงเนาะ คือไม่ค่อยโอเคนะบนผ้านะ แต่ว่ากลิ่นบนตัวนี่แบบดีมากๆ และกลิ่นเนี่ยติดผิวไปทั้งวันเหมือนกันครับ แต่ก็จะประมาณเนี่ยกระจายตัวประมาณ1ฝ่ามือประมาณนี้ครับ เป็นกลิ่นเหมือน skin scent ไปเรื่อยๆเนาะ ก็ คะแนนของกลิ่นนะครับ กลิ่นนี้ให้อยู่ที่ 8 คะแนนเท่ากันเลยครับ เป็นกลิ่นที่มีความ well blend มีความ smooth นะครับ แล้วก็ให้ความสดชื่นด้วยนะ อีกอย่างหนึ่งคือกลิ่นมีความชัดเจนกว่า Borderless มากๆ แล้วก็จะมีความสะอาด แล้วก็ผมว่านะกลิ่นนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่เป็นสายสปอร์ตนิดนึง แต่ว่ากลิ่นก็ไม่ได้สมบุกสมบันมากนะ คือใส่ไปเล่นกีฬาไม่ work นะครับสองกลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่เหมาะกับการใส่แบบว่าไปทำงานนะครับ office day อะไรประมาณนี้นะ ไม่ได้ต้องการความโดดเด่นอะไรมากนะครับ ไม่ได้ต้องการแบบว่าจะยั่วยวนอะไรมากมายนะ คือเหมือนใช้เพื่อปรับบรรยากาศให้ตัวเองดูรู้สึกว่า มีความแบบมีกลิ่นที่มันดีๆเข้ามาในชีวิตอะไรประมาณนี้ครับ คือไม่ได้แบบว่าใช้เพื่อวัตถุประสงค์ในการไปดึงดูดใครนะครับ แล้วก็ไม่ได้เหมาะกับกิจกรรมที่ค่อนข้างจะหนักสมบุกสมบันกลางแดดกลางแจ้งหรือไม่ไปผับอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่โอเคสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไปเดทเนี่ยอาจจะโอเคเหมือนกันนะ แต่แบบว่าอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยจะเป็นการเดทแล้วแบบว่าเจอปุ๊บ รู้สึกดีปั๊บอะไรอย่างเงี้ย คือต้องรอสักพักนึงให้กลิ่นมันค่อยๆโชยอะไรประมาณเนี้ย ผมว่าน่าจะโอเคนะ คือคุยได้นานๆครับ คือไม่ได้แบบว่ากระชากใจในตอนพบ แต่คุยได้นานๆ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวกลิ่นเนาะ ส่วนราคานะครับ หรือว่าซื้อที่ไหนนะครับ อันนี้ก็สามารถไปติดตามได้ในเพจของ Vive Perfume นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีขนาดแล้วก็จะแจ้งราคาให้ pre-order เป็นพักๆนะ คือแบรนด์นี้เนี่ยไม่ได้ทำมาแล้วแบบว่าขายตลอดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสนใจจริงๆเนี่ยอาจจะลองทักไปก่อนได้ครับ อาจจะมีเหลือเอาไว้ให้ขายอยู่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจองแล้วเนี่ยเขาจะเหลือหรือเปล่านะครับ ก็จะมาเป็นพักๆก็ติดตามข่าวได้นะครับ ผ่านทาง Facebook Fanpage ของ Vive Perfume นะครับ หรือไม่ก็ www.viveperfume.com นะครับ ก็เป็นเว็บไซต์ของเขาเลยนะครับ คือแอดมินใจดีมากๆ อันนี้สามารถเข้าไปดูได้ครับ ส่งกลิ่นมาให้รีวิวแบบนี้นะครับ ถึง 6 กลิ่นด้วยกัน ไม่ใช่ว่าส่งมาแล้วผมจะอวยนะ คือผมเนี่ยปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใช้น้ำหอมที่มีกลิ่นบางๆอยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าบางแล้วเนี่ยกลิ่นดีเนี่ย อันนี้มันก็น่ายกย่องเหมือนกันนะครับ เพราะว่าบางกลิ่นเนี่ยคือบางแต่ว่าก็มิติไม่ได้เยอะเนาะ บางแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะดี แล้วก็ไม่ได้จะทนอะไรนะครับ คือกลิ่นหายไปเร็ว แต่ว่าของ Vive Perfume เนี่ยมีจุดเด่นอยู่อย่างนึงคือกลิ่นเขาดูเหมือนจะบางครับ แต่ว่ากลิ่นของเขาเนี่ยเหมือนติดผิวไปตลอดเวลา คือเหมือนกับ มีเธออยู่ข้างๆอะไรประมาณนี้ แต่แบบว่าไม่ได้มารบกวนอะไรเรามากมาย อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์เลยที่ทำมิติกลิ่นออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็น่าสนับสนุนครับ เป็นแบรนด์คนไทยที่น่าสนับสนุนมากๆ และตัวกลิ่นเนี่ยเป็นอะไรที่ดูมีเอกลักษณ์ คือผมแทบจะไม่ได้รู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยซ้ำกับแบรนด์ไหนของเมืองนอกเลยนะ พูดถึงนะ คือกลิ่นเนี่ยมันอาจจะเป็นสไตล์เดียวกันกับพวก Byredo อะไรพวกนี้ครับ แต่ว่าตัวเอกลักษณ์ของกลิ่นผมว่ามันมีเอกลักษณ์พอสมควรอ่ะ คือเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างจะไม่ได้หาดมแบบนี้ได้ง่ายๆครับสำหรับตัวกลิ่นเนาะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ Vive Perfume 2 กลิ่นที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับสำหรับ Borderless และ Indigoskin ครับ กลิ่นหน้านะครับก็จะเป็นอีก 2 กลิ่นซึ่งให้ความโรแมนติก มากๆเลยนะครับของแบรนด์นี้นะครับเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผู้ปรุงด้วยนะครับอันนี้ก็แอบบอกไว้นิดนึงนะครับจะเป็นตัวไหนนะครับก็สามารถติดตามกันไว้นะครับส่วนถ้าเกิดว่าใครเคยใช้หรือว่าชอบหรือไม่ชอบอย่างไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้ครับแล้วถ้าชอบคลิปนี้ฝาก กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วอย่าลืมใครที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามกันไว้ครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันบาย